สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ กับคลิปนี้ครับ กับช่วงบรรยากาศยามเย็นผมพามาชมกับผลงานของเจ้าศรรามครับ SK 520ครับ เป็นทายาทของไอ้มดแดงครับ วันนี้พามาชมครับกับทายาทหรือว่าผลงานของเขาครับ วัย3 เดือนครับนี่ครับ เป็นที่เกิดจากแม่ไม่โบ๊ทครับ แต่ได้โบ๊ทไปทางพ่อครับ ขาวโบ๊ทครับ สีเริ่มจะออกเทาๆแล้วครับนี่ครับ สวยงามเลยครับ เป็นทายาทอีกหนึ่งผลงานครับที่ให้ลูกขาวครับ ไม่แดงครับ ส่วนตัวแดงก็จะเป็นลูกของตาวีเนาะตาเนาะ
ทวี
ครับ สวยเหมือนกันครับ เป็นเพศเมียครับ อันนี้ก็เพศเมียเช่นเดียวกันครับ ส่วนนั่นก็แม่ของเขาครับ นู่นครับ อยู่ด้านล่างครับ กับช่วงบรรยากาศยามเย็นครับพามาชมครับ เห็นเดินกินหญ้าบริเวณข้างทางก็เลยเพื่อให้พี่น้องครับที่ติดตามครับ ได้มาดูครับกับผลงานของเขาครับ มาดูว่าโครงสร้างรูปร่างลักษณะ จะคล้ายพ่อหรือไม่ครับ
ไปตังเอาเวียตังเอา
ครับ เป็นเพศเมียครับ ซึ่งดูจากลักษณะแล้วก็ไปทางพ่อหมดเลยครับ เนื้อหนังโครงสร้างครับ นี่ครับ ยิ่งใบหูนี่ โคตรเหมือนครับ ตัวนี้ก็4 เดือนครับ สวยครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ครับ ให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ครับ กับผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม